วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาอัดคลิปเรื่องหัวข้อธรรมะจากพระไตรปิฎก EP 06 ข้อย่อย หัวข้อย่อย ข้อสงสัยและคำตอบจากการปฏิบัติธรรมตอนที่ 4 8 พย 2566 หัวข้อย่อยอีกครั้งหนึ่ง เรื่องสังโยชน์ 10 จำแนกอริยผลนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะ ประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวท่านผู้สนใจในธรรมะในการปฏิบัติธรรมเนี่ย ได้ตรวจสอบตนเองว่าตนเองมีความก้าวหน้าในการที่จะปฏิบัติธรรมมากน้อยเพียงไร นะครับ ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะ ถามตนเอง <laughs> ถามตนเองดีที่สุด เพราะตนเองจะต้องรู้ คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันรู้ได้ด้วยตนเองนะ มันเป็นปัจจตังนะครับ ถามคนอื่นก็ไม่สู้ถามตนเองอะว่าทำได้ตามนั้นหรือเปล่า เราจะใช้กฎเกณฑ์อะไรในการที่จะ จำแนกความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ก็ตามพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยเราใช้สังโยชน์ 10นะครับในการจำแนกอริยผลนะ สังโยชน์ 10นี่แปลว่าเครื่องเหนี่ยวรั้งหรือเครื่องร้อยรัดไม่ให้เรา พ้นทุกข์นะครับไม่ให้เราได้ดวงตาเห็นธรรม หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งมีอยู่10ข้อนะครับ อันแรกเลยนะครับ จะเรียกว่าสังโยชน์ฝ่ายต่ำนะ สังโยชน์10ฝ่ายต่ำนะครับ ทางด้านต่ำนะ ก็คือเป็นปฐมหรือเป็นเบื้องต้นนะซึ่งจำเป็นที่จะต้องละให้ได้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าต้อง ละความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย นะครับ ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ต้องกำจัดให้ได้ 100% นะต้องไม่สงสัยเลยนะครับ การที่จะไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยเลยเนี่ยก็ต้องปฏิบัติไง ตามคำสอนแล้วว่าเห็นประโยชน์ในการที่ปฏิบัติตามคำสอนนั้นได้อานิสงส์เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะ คลายความสงสัย หรือละความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยได้ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะจะไปหาวิธีการ ทำยังไงก็ได้ ให้คลายความสงสัย <laughs> ในคุณพระรัตนตรัยนะเช่นของลุงเนี่ยลุงก็จะใช้วิธีนั่งสมาธิ แล้วก็สมัยก่อนนู้นก็ใช้คาถาอัญเชิญพระพุทธคุณนะ ก็คุยกับพระเครื่องอ่ะ เอาพระเครื่องวางไว้ในฝ่ามือแล้วก็ ทำนองที่เป็นภาษา นักเล่นพระก็ใช้กันนะปลูกพระนะ ก็คุยกับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลออกมาให้ท่านสอนธรรม สอนธรรมะ นะครับ ใน ระหว่างที่เรากำลังพิสูจน์ในเรื่องคุณพระรัตนตรัยอยู่เนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับ ก็ทำให้รู้ว่า คุณพระไตรเนี่ยมีจริงนะครับแล้วก็พึ่งพาได้จริงทำนองนี้เป็นต้นนะ ตอนนี้วิธีการอย่างนี้มันก็แตกต่างกันไปแต่ละคนนะ ของลุงก็ใช้ของลุงอย่างนี้จริตลุงเป็นอย่างนี้นะครับแต่ลุงใช้หลายวิธีจนทั้งลุงแน่ใจแล้วว่า ลุงสามารถจะพึ่ง คุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยได้จริงนะครับลุงเลยหมดความสงสัยนะอันนี้ลุงหมดความสงสัย ในคุณพระรัตนตรัยมาเกิน10 ปีแล้วมั้งทำมานานแล้วนะครับสำหรับท่านที่ฝึกใหม่เนี่ยเริ่มใหม่เนี่ย หาวิธีการของท่านเองแล้วกัน นะครับทำไปก็ได้ที่จะพิสูจน์ความจริงในข้อนี้นะ อันที่สอง มีศีลพัตต ไม่มีนะไม่มีศีลพัตตปรามาส ไม่มีการ ลบหลู่ศีลคือ พฤติกรรมประเภทที่ว่า มือถือสากปากถือศีลไม่มีนะครับ ถือศีลแค่ปากแต่ว่าพฤติกรรมความประพฤติเนี่ยมันไม่ใช่ อันเนี้ยนะมันต้องไม่มี คือ ปาก คำพูดวจีกรรมนะครับและกายกรรมและก็มโนกรรมมันตรงกัน นะครับเช่นมีศีลห้าก็มีศีลห้าครบตามนั้นนะทั้ง กายกรรมวจีกรรมแล้วก็มโนกรรมทำให้ครบมโนกรรมนี่อาจจะ ขาดเลยไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าพยายามมีสติ นะครับควบคุมไว้นะครับ ไม่ให้คิดในทางที่มันเป็นอัปมงคลหรือในทางที่เป็นอกุศล นะครับอันเนี้ยทำบ่อยๆมันก็จะควบคุมได้เองเรียกว่ามีศีล ที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ด่างพร้อย คือไม่มีศีลพัตรปรามาสนั่นเองอันนี้ต้องทำให้ได้ 100% คือรักษาศีลเท่ากับรักษาชีวิต นะครับไม่ยอมที่จะละเมิดศีล ทำได้2ข้อนะ ข้อ3ลด สักกายทิฏฐิ ลดความมีตัวตน ไม่ใช่หมายความว่าต้องการให้ลด 100% นะมันทำยังไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยนะ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แล้วก็มันก็ไม่ใช่ตัวตน ธรรมะเนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเนี่ยนะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ และมันก็ไม่ใช่ตัวตนรวมทั้งตัวเราเองด้วยแต่ตัวเราเองไม่ใช่เรานะครับฟังแล้วงงเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องของสมมุตินะครับสมมุติบัญญัติ อันนี้ต้องไปศึกษา เรื่องปริยัติธรรมพอสมควรนะครับพระอภิธรรม แล้วก็ค่อยฝึกไปเรื่องรูปนามนะอะไรคือรูปอะไรคือนามนะแล้วก็มันปรุงแต่งเป็นสังขารได้อย่างไรจากสังขารมันกลายเป็นวิญญาณได้อย่างไรจากวิญญาณมันเป็นนามรูปเบื้องต้นได้อย่างไรจากนามรูปเบื้องต้นมันเป็นสลายตนะอายตนะได้อย่างไรจากสลายตนะอายตนะมันเป็นผัสสะได้อย่างไรจากผัสสะมันเป็นเวทนาได้อย่างไรจากเวทนามันเป็น ตัณหาได้อย่างไรจากตัณหามันเป็นอุปทานได้อย่างไรจากอุปทานมันเป็นภพได้อย่างไรจากภพเป็นชาตะได้อย่างไรนะครับจากชาตะเป็นชราและมรณาได้อย่างไรและจากชรามรณามันกลายเป็นอวิชชาได้อย่างไรจากอวิชชาย้อนกลับไปเป็นสังขารได้อย่างไร มันก็เกิดเนื่องจาก การกระทำนะครับของการสืบเนื่องของจิตและเจตสิกนั่นเองนะครับ แล้วก็รูปที่ปรากฏขึ้นนะครับ อันเนี้ย ก็มีอยู่ในคลิปต้นๆนะครับไปลองศึกษาดูแล้วก็ทำ นั่นแหละถึงจะบอกว่าการลด จากกายทิฏฐิไม่ใช่ว่า จะฟังเขาว่าไอ้ตัวตนนี่มันไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยมันไม่ ฟังแค่นี้แล้วมันจะลดได้มันไม่ได้นะ มันต้องลดด้วยสติปัญญานะครับว่าต้องเข้าใจจริงๆว่า ทำไม เราจึงไม่ใช่เรา นะครับ ทำไมเราจึงไม่ใช่เรา <laughs> นะต้องอาศัยเวลา สั่งสมความเข้าใจความรู้ไปทีละนิดทีละนิดก็อาจจะจากเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี บางท่านอาจจะหลายปีอย่างลุงเนี่ยหลายสิบปี นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับตามเวลาโอกาสและสติปัญญาที่จะอำนวย เมื่อเข้าใจถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะวางได้เอง ก็จะลด สักกายทิฏฐิได้เองนะลดตัวตนความมีตัวตนเบาบางลงพอเบาบางลงแล้วเนี่ยสามข้อแรกเนี่ยนะ คือละวิจิกิจฉาในคุณพระไตรหมดความสงสัยในคุณพระไตรอันที่สอง ไม่มีความด่างพร้อยในศีลนะครับไม่ละเมิดศีล ทั้งกายวาจาใจอันที่สามก็คือมีลดสักกายทิฏฐิลงอย่างเบาบาง อันนี้ก็ก้าวไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ก็จะรู้เองก็คือว่าจะมีความสงบเยือกเย็นในจิตนะครับไม่ใช่ปฏิบัติธรรมและเคร่งเครียดแก่เร็วหน้าตาเหี่ยวย่นอันนี้มันไม่ใช่นะครับ ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยก็จะมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพจิตดีอย่างนี้เป็นต้นนะอารมณ์ก็ เบิกบานแจ่มใส อันนี้เป็นพระโสดาบันแล้วนะครับ เหตุผลหนึ่งที่การลด ความมีตัวตนหรือสักกายทิฏฐิเนี่ยมันทำได้ยากต้องอาศัยเวลาเนี่ยเพราะว่ามันต้องการอาศัยการสะสมของปัญญาเจตสิก แล้วก็วิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคือปัญญาที่เกิดจากการ วิเคราะห์พิจารณาอะไรคือรูปอะไรคือนามและมันมีผลอย่างไรต่อภาษา นะเกิดเวทนาได้อย่างไรอันเนี้ย มันต้องใช้เวลาค่อยๆมีสติกำกับแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองไป ใหม่ๆอาจจะไม่ทันนะฮะ สติอาจจะไม่ทันกับภาษาที่เกิดขึ้นมันเกิดช่องทางไหนเดี๋ยวมันไปเกิดที่ตาเดี๋ยวมันไปเกิดที่หูเดี๋ยวไปเกิดที่ลิ้นต่างๆของเดี๋ยวไปเกิดที่ความรู้สึกนึกคิด มันไวต้องค่อยๆมีสติตามมันไปเรื่อยๆพอทำไปบ่อยๆเข้ามันก็จะ ติดตามได้มากขึ้นรู้ทันได้มากขึ้นรู้ทันภาษาได้มากขึ้นแล้วก็จะสามารถที่จะ ตัดเวทนาที่อยู่ในฝ่ายอกุศลได้มากขึ้นตามลำดับด้วยนะครับ ก็ก้าวไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลอันนี้ก็เป็นเครื่องรับประกันตามพระไตรปิฎกหรือตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าเมื่อตายไปแล้วจะไปสู่ สุคติภูมิจะไม่ตกต่ำและจะเกิดไม่เกิดอีก7ชาติ นะครับท่านจะรู้เองอ่ะนะครับเมื่อถึงไม่ต้องมีใครบอกท่านหรอกเพราะมันเบาบางลงอ่ะ นะอะไรที่มัน เคยเห็นของสวยๆงามๆนะเห็นเขามีอยากมีมั่งที่ไปแย่งไปชิงเขาเนี่ยมันไม่มีแล้ว <laughs> ไอ้ทำนองเนี้ยนะ นะโอเคนะ ข้อที่4นะกามราคะนะ เมื่อท่าน ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้จาก3ข้อได้แล้วนะก็จะมีสังโยชน์ในระดับกลางๆก็คือมีกามราคะ คือความยินดีในกาม นะครับเห็นของสวยๆงามๆ คนรูปร่างดีๆหน้าตาดีๆก็ไปกับเขาด้วยต่างๆจิตใจเตลิดไปแล้วนะครับคิดจินตนาการไปไหนตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ข้อ5ปฏิฆะนะครับความกระทบกระทั่งใจเนื่องจากความ โกรธพยาบาทอาฆาตความโลภหรือความหลงต่างๆพวกนี้มันจะเบาบางลงพยายามทำให้เบาบางลงเมื่อสักกายทิฏฐิมันเบาบางลงไอ้กามราคะและปฏิฆะมันก็จะเบาบางลงเองโดยอัตโนมัติอันนี้ให้เอาสติมา ดูความคิดหรืออารมณ์ของตนเองว่ามันหมกมุ่นในกามราคะและปฏิฆะมากไหมเวลามีใครมาต่อว่าหรือวิจารณ์เราในทางที่เสียหาย เรารู้สึกเป็นไงบ้างนะครับ รู้สึกเดือดร้อนไหมโกรธไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้ามันน้อยลงเนี่ยก็แสดงว่าเราดีขึ้นนะครับดีขึ้นมันเบาบางขึ้นต่างๆนะ เนี่ยนะแปลว่า เราจะเข้า เลยขั้นพระโสดาบันอริยบุคคลไปแล้วจะกลายเป็น ผู้ที่ก้าวล่วงไปยังชั้นพระสกทาคามีพระสกทาคามีแปลว่าผู้เกิดอีกเพียงชาติเดียว นะความจริงแล้วเนี่ยพระโสดาบันอริยบุคคล ระดับชั้นเอกพีซีเนี่ยก็อาจจะเทียบชั้นได้กับพระสกทาคามี เอกพีซีก็คือว่าพระโสดาบันระดับที่ว่าจะเกิดอีกเพียงชาติเดียวก็จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ ซึ่งก็เทียบชั้นได้กับพระสกทาคามีก็คือก้ำกึ่งกันนะครับจะรู้เองนะ ตอนนี้ ถ้าหากว่ากามราคะ และปฏิฆะเนี่ยมันหมดสามารถกำจัดออกหมดได้ 100% เลย นะไม่เหลือเชื้อเลยเนี่ยก็แสดงว่า ก้าวไปสู่ ความเป็นภูมิธรรมของพระอนาคามีแปลว่าผู้ละการครองเรือนคือไม่ครองเรือนแล้วนะ ไม่ครองเรือนแล้วออกจากการครองเรือนนะครับพระอนาคามีเมื่อละ กามราคะและปฏิฆะได้ 100% เนี่ยนะครับไม่เหลือเชื้อแล้วก็จะต้องไปละรูปราคะคือความพอใจในรูปอันนี้เป็นข้อ6นะสังโยชน์ข้อ6แล้วนะครับความพอใจในรูปและ7อรูปราคะคือความพอใจ ในสิ่งที่ไม่มีรูปเช่นความพอใจในสรรเสริญ นะและก็มานะคือฐานะที่ตัวเองอยู่เหนือผู้อื่นในอารมณ์ในฌานที่ไม่มีรูปเช่นว่าอากาสานัญจายตนะและเนวสัญญายตนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งฌานเหล่านี้ไม่มีรูปลุงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะว่า ชีวิตนี้คงลุงคงไปไม่ถึงขั้นนั้น <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจมากนะครับลุงมักน้อยอ่ะขอเอาแค่เป็นพระโสดาบันถ้าทำได้ลุงก็ดีใจตายแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็ ข้อ8นะสังโยชน์ข้อ8คือมานะมานะที่การถือตนว่าดีเหนือกว่าผู้อื่นละได้ 100% เต็มนะครับข้อ9อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน ของจิตใจ หรือมโนทวารใจไม่ฟุ้งแล้วนะกำจัดออกได้ 100% ก็จะกำจัดอวิชชาได้ 100% เป็นข้อ10นะ สังโยชน์10คืออวิชชากำจัดได้ก็กลายเป็นพระอรหันต์นะครับพระอรหันต์เนี่ยท่านจะมีจิตประภัสสรคือสงบ เยือกเย็นไม่กระเพื่อม ไม่กระเพื่อมแน่นอนนะครับ 100% มีอะไรแวบเข้ามาท่านจะสงบนิ่งได้นะครับเหมือนน้ำที่อยู่ในบ่อนิ่งๆอ่ะน้ำมันใสๆไม่มีคลื่นไม่มีตะกอนขุ่นเลยเหมือนเป็นต้นนะอันนี้คือพระอรหันต์นะครับลุงก็หวังว่า ทั้ง10ข้อของสังโยชน์เนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์ครับทุกท่านในการที่จะตรวจสอบตนเองว่าตนเองเนี่ยปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เจริญในธรรมแล้ว ถึงความเป็น ผู้บรรลุธรรมชั้นไหนนะครับชั้นไหนนะ ก็ดูจากตรงนี้ละสังโยชน์10นะท่านละได้กี่ข้อท่านละได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างตามสมควรนะครับสวัสดีครับ